สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ในคลิปนี้หากท่านใดที่ติดตามน้องก้อยชาลินี และน้องยูกิเพ็ญผกาอยู่ ก็จะได้เห็นสองสาวประกบคู่ถ่ายงานครั้งแรก และจะมี เอฟ ซี ต่างคอมเมนต์ว่าสองสาวสวยแบบแพ็คคู่กันเลยทีเดียวนะครับ และน้องก้อยชาลินีเจ้าของฉายาบาร์บี้ถือว่าตอนนี้สวยปังอย่างต่อเนื่องนะครับ และในงานล่าสุดได้ถ่ายงานประกบคู่กับน้องยูกิเพ็ญผกาไหทองคำที่ตอนนี้งานทะลักเข้ามาอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว ดูออร่าของน้องยูกิแล้ว สะกดสายตา สวยน่ารักแบบสไตล์เกาหลี จนใครที่เห็นแล้วจนต้องเหลียวมอง อย่าละสายตากันเลยทีเดียวนะครับ และครั้งแรกที่ได้ถ่ายงานคู่ ทั้งสวยทั้งน่ารัก บอกได้เลยว่า ปัง สวย น่ารัก รวมกันอยู่ตรงนี้กันเลยทีเดียวนะครับ และนี่แหละครับคือข่าวใหม่ล่าสุดที่นำมาส่งมอบความสวยความน่ารักในแบบฉบับของสองสาว เห็นแล้วคุณผู้ชมจะต้องติดตามสองสาวอย่างแน่นอนนะครับ หากมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ทางช่องของเราจะอัปเดตให้คุณผู้ชมในครั้งต่อไป สวัสดีครับ